สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรานะคะวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาราศีกันย์สำหรับเดือนพฤษภาคม 2568 กันแบบเจาะลึกทุกมิติเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ของดาวการเงินการงานความรักสุขภาพสิ่งของนำโชคเลขนำโชคและวิธีเสริมดวงให้ชีวิตราบรื่นยิ่งขึ้น สำหรับราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 สิงหาคมถึง 22 กันยายนชาวกันย์เป็นคนที่มีลักษณะเด่นคือความรอบคอบมุ่งมั่นและแสวงหาความสมบูรณ์แบบเหมือนนักวางแผนที่จัดระเบียบทุกอย่างได้อย่างลงตัววันนี้เราจะมาดูกันว่าราศีกันย์ในเดือนพฤษภาคม 2568 จะมีอะไรรออยู่บ้างพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่การเคลื่อนที่ของดาวซึ่งเป็นหัวใจของโหราศาสตร์เลยนะคะในเดือนพฤษภาคม 2568 ดาวพุธดาวประจำราศีกันย์จะอยู่ในราศีเมถุนส่งผลให้ชาวกันย์มีความเฉียบคมในการวางแผนและการสื่อสารมากขึ้น นอกจากนี้ดาวพฤหัสในราศีมิถุนจะนำโอกาสในด้านการงานและการพัฒนาตนเองมาให้แต่ระวังความกังวลเล็กๆน้อยๆที่อาจทำให้เสียสมาธิในช่วงต้นเดือนนะคะ เคล็ดลับ วันที่ 18 ถึง 20 พฤษภาคมดวงจันทร์ในราศีมังกรจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างมั่นใจและรอบคอบค่ะ มาดูเรื่องการเงินกันบ้างค่ะเดือนนี้ชาวกันย์มีโอกาสได้เงินจากงานที่ต้องใช้ความละเอียดเช่นการตรวจสอบเอกสารการวิเคราะห์ข้อมูลหรือการให้คำปรึกษา แต่ช่วงปลายเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหรือการปรับปรุงที่อยู่อาศัยแนะนำให้จัดงบประมาณให้ดีนะคะเคล็ดลับ วันที่ 8-10 พฤษภาคมเหมาะสำหรับการตรวจสอบบัญชีหรือวางแผนการออมค่ะ ในด้านการงานเดือนนี้เป็นช่วงที่ชาวกันย์จะได้แสดงความสามารถด้านการจัดการและการแก้ปัญหาค่ะคุณอาจได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ความรอบคอบหรือเป็นที่ปรึกษาในทีม แต่ระวังความสมบูรณ์แบบที่อาจทำให้งานล่าช้าในช่วงกลางเดือนแนะนำให้กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนและยืดหยุ่นบ้างนะคะเคล็ดลับ วันที่ 23 ถึง 25 พฤษภาคมเหมาะสำหรับการนำเสนอผลงานหรือขอคำแนะนำจากหัวหน้าค่ะ สำหรับความรักคนโสดชาวกันย์มีโอกาสเจอคนที่เข้ากันได้จากงานหรือกิจกรรมที่ต้องใช้ความคิดในช่วงกลางเดือนค่ะคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่ชื่นชมความรอบคอบของคุณ ส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์จะมั่นคงขึ้นจากการวางแผนร่วมกันเช่นการพูดคุยเรื่องอนาคตแต่ระวังการวิจารณ์เล็กๆน้อยๆที่อาจทำให้เกิดความตึงเครียดนะคะ เคล็ดลับวันที่ 26 พฤษภาคมเหมาะสำหรับการชวนคนรักทำกิจกรรมผ่อนคลายด้วยกันค่ะ ในส่วนของสุขภาพเดือนนี้ชาวกันย์ต้องระวังความเครียดจากงานหรือความกังวลใจโดยเฉพาะอาการปวดไหล่หรือคอจากท่านั่งที่ไม่เหมาะสมแนะนำให้ยืดกล้ามเนื้อและพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ สำหรับร่างกายลองรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และดื่มน้ำเยอะๆเพื่อรักษาสมดุลค่ะ เคล็ดลับ วันที่ 3-5 พฤษภาคมเหมาะสำหรับการตรวจสุขภาพหรือเริ่มดูแลตัวเองมากขึ้นค่ะ มาถึงสิ่งของนำโชคกันค่ะเดือนนี้แนะนำให้พกหินเจดหรือเครื่องประดับสีเขียวเข้มเพื่อเสริมความมั่นคงและความรอบคอบสีนำโชคคือสีเขียวและสีน้ำตาลซึ่งจะช่วยให้คุณรู้สึกสงบและมั่นใจ เคล็ดลับ สวมเสื้อผ้าสีเขียวในวันที่ต้องทำงานสำคัญเพื่อเพิ่มพลังค่ะ สำหรับการเสริมดวงแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับการจัดระเบียบหรือการศึกษาเช่นบริจาคอุปกรณ์สำนักงานหนังสือหรือสนับสนุนการเรียนรู้เพราะดาวพุธสนับสนุนความรู้และความรอบคอบค่ะ อีกวิธีคือจุดเทียนสีเขียวในคืนพระจันทร์เต็มดวงวันที่ 12 พฤษภาคมพร้อมตั้งจิตอธิษฐานเพื่อความสำเร็จและความมั่นคง เคล็ดลับ จัดโต๊ะทำงานให้สะอาดและวางต้นไม้เล็กๆเพื่อรับพลังบวกค่ะ ในด้านโชคลาภและโอกาสพิเศษเดือนนี้ชาวกันย์จะพบโอกาสจากงานที่ต้องใช้ความละเอียดเช่นการพัฒนาระบบการเขียนหรือการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ วันที่ 28-30 พฤษภาคมเป็นช่วงที่ดวงโชคลาภโดดเด่นอาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงินหรือการได้รับการยอมรับในงาน เคล็ดลับ ลองซื้อของที่ช่วยจัดระเบียบชีวิตเช่นสมุดบันทึกในช่วงนี้เพื่อเสริมโชคค่ะ เลขนำโชคของชาวกันย์ในเดือนนี้คือ 3 6 และ 9 เลขเหล่านี้จะช่วยเสริมความรอบคอบและโชคลาภค่ะ เคล็ดลับ ใช้เลขเหล่านี้ในชีวิตประจำวันเช่นเลือกเบอร์ที่มีเลข 6 หรือทำนัดในวันที่ลงท้ายด้วยเลข 9 ค่ะ สุดท้ายคำแนะนำประจำราศีสำหรับชาวกันย์ เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณต้องเชื่อมั่นในความสามารถและความรอบคอบของตัวเองอย่าปล่อยให้ความสมบูรณ์แบบมาทำให้คุณเหนื่อยเกินไปดาวพุธจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จถ้าคุณรู้จักปล่อยวางบ้างค่ะ มนต์จันทราแนะนำ จงเป็นนักวางแผนที่ยอดเยี่ยมแต่ให้เวลาตัวเองได้พักผ่อนด้วยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับดวงชะตาราศีกันย์ในเดือนพฤษภาคม 2568 หวังว่าทุกคนจะได้แรงบันดาลใจและพลังบวกจากมนต์จันทรานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรา มีคำถามหรืออยากให้ทำนายอะไรเป็นพิเศษคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ